ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วพลุในวันนี้เนี่ยมีอยู่มากมายหลายชุดด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นพลุดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรตินะคะ ทั้งหมดมี
สามสิบสี่ชุดค่ะ
ใช่ค่ะสามสิบสี่ชุด เดี๋ยวเราจะค่อยๆเชิญเล่าชุดสวยมากเลยนะคะ เออ พวกต้องถ่ายรูปมานี่ไม่พลาดแน่ๆเลยนะคะ ไม่สวยอ่ะ ค่ะชุดนี้นะคะ มาถึงชุดที่ชื่อว่าขอทะทรงสุขศรีปิติยิ่งเคยค่ะจากคุณสันสิริทองบริสุทธิ์นะคะบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลไฟเวิร์คจำกัดค่ะ
ค่ะถัดไปค่ะชุดพสกนิกรทั่วหล้าทั่วไทยภักดีค่ะโดยคุณสุวิจักรทองบริสุทธิ์ค่ะบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลไฟเวิร์คจำกัด
ค่ะตามด้วยชุดวงประชาทั่วฟ้าฎีกานะคะโดยคุณธีระชัยวรคุณธาดาค่ะบริษัทสยามไฟเวิร์คจำกัดเช่นกันนะคะ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะเป็นชุดทรงจิตร่วมวันทาแซ่ซ้องค่ะโดยคุณประทีปวรคุณธาดาโรงเรียนทองธาราริเวอร์วิวค่ะ
ค่ะตามด้วยชุดจงจิตร่วมบรรทาแซ่ซองนะคะโดยคุณประทีปวรคุณธาดาโรงเรียนทองธาราริเวอร์วิวนะคะ
ค่ะถัดไปค่ะในชื่อชุดที่ชื่อว่าธงปกปักรักษาพระแม่แผ่นดินค่ะโดยคุณสันสิริทองบริสุทธิ์นะคะบริษัท International Fireworks จำกัดค่ะ
ค่ะตามด้วยชุดถวายพระพรกึกก้องลั่นชาติไทยทั่วเจริญโดยคุณเกรียงเพชรทองบริสุทธิ์สยามอินเตอร์เนชั่นแนลไฟเวิร์คจำกัดนะคะ
ค่ะถัดไปค่ะในชื่อชุดที่ชื่อว่าสว่างไสวไทยทั่วหล้าค่ะโดยกองทัพบกนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกโดยพลตรี ภาพลบจันทราได้รับความ
ตามด้วยชุด